สวัสดีค่ะ Music BNK forty-eight ค่ะ สิกก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ทาง AIS นำ Disney Plus Hotstar เข้ามา เพราะว่าทางครอบครัวสิกเองก็ชอบดู Disney มาก ๆ ก็เลยดีใจที่ต่อจากนี้นะคะ เราจะได้มีกิจกรรมทำกับครอบครัวอีกอย่างหนึ่งเพิ่มแล้ว สิกเลือกเป็น Black Panther กับ Toy Story ค่ะ จริง ๆ สิกมักจะอยู่กับน้องชาย แล้วน้องชายสิกเขาชอบ Toy Story มาก ทีนี้ก็เลยเป็นภาพยนตร์ที่สิกจะแบบได้ดูแทบทุกภาค แล้วก็ได้ดูหลาย ๆ รอบเลยชอบค่ะ ก็ต้องเป็นเมนูรัฐทุยอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เรียกว่าทั้งเรื่องเนี่ยดำเนินมาเพื่อเมนูนี้โดยเฉพาะเลย แล้วสิกเองก็ยังไม่เคยลองชิมเมนูนี้สักครั้งหนึ่ง ก็คงอยากจะได้ลองกินของจริงค่ะ เจ้าหญิงเหรอคะ เอลซ่าละกัน เพราะว่าน้องสาวของซิกก็ชอบดูแปดรอบได้ที่แบบน้องสาวหนูเขาแบบร้องเพลง แล้วก็ชวนดู อยากสนิทกับ sadness ค่ะ หรือว่าความเศร้า เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเป็นตัวละครที่มีมิติ แล้วก็อยากจะเข้าใจเขา มีเรื่อง Maleficent ค่ะ Well well พิเศษแพ็กเกจรายเดือนกับ AIS ที่เดียวเท่านั้น สมัครล่วงหน้าวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ เพียง สามสิบห้า บาทต่อเดือน จากราคาปกติ เก้าสิบเก้า บาท พร้อมรับสิทธิ์เพิ่ม หนึ่ง เดือน สมัครเลยกดดอกจัน หนึ่งหนึ่งหนึ่งโทรออก ความพิเศษนี้ EXCLUSIVE ONLY on AIS.